บริษัท ฮาไม่จำกัด ช่วงตลาดนัดมาฮา ตอนอีเวนต์ป่วนเมือง
อ่าสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะ Welcome ค่ะ Welcome Welcome สู่ตลาดคลองค้อมวันนี้เรามีการมาจัดอีเวนต์เวทีอลังการใหญ่โตค่ะคุณค่ะ
โอ้ ยยอด
วันนี้เบกกี้กับครีมนะคะ มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มานำเสนอด้วยค่ะ
ผลิตภัณฑ์ใหม่ผมไม่สนใจหรอก ผมสนใจแต่เพียงว่าอยากรู้จักคุณทั้งสองคนมากกว่า
มามานั่ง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 
เขาเก่าหรือเปล่า
เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่นะคะ แต่ก่อนที่จะเจอสินค้าตัวใหม่ เราขอให้ทุกท่านพบกับเจ้าของผลิตภัณฑ์ ตัวจริงเสียงจริงวันนี้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือคุณอาคมด้วยค่ะ
ทางด้วยฮะทางด้วยฮะห้ามเบียดนะครับอย่าเบียดเข้ามานะครับอย่าเบียดเข้ามาครับเชิญครับเชิญครับท่านเชิญนะครับ
ทางครับ
ทางด้วยฮะขอทางด้วยนะครับอย่าเข้ามานะครับใกล้ฮะอย่าใกล้ฮะ
ถ้าเป็นคุณยิ่งใหญ่
ครับ
ครับผมเชิญครับ
ตอนนี้คุณอาคมมาแล้วนะครับ
ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบนะครับผมกรุณาทุกท่านครับทุกครับอย่าอย่าอย่าส่งเสียงดังนะครับผมอยู่ในความสงบครับขอให้เงียบเลยนะครับขอทุกคนเงียบด้วยครับผมเงียบแล้วตั้งใจฟังทุกอย่างคือประโยชน์คือสาระทุกคนเงียบครับผมเงียบครับเงียบครับขอให้เงียบเลยครับผมเงียบครับผมครับครับครับผม
พูดอยู่คนเดียวเขาเงียบกันหมดแล้ว ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับปลาบปลื้มใจเหลือเกินครับ วันนี้มาในงานเปิดตัวสินค้าของผมเองนะครับ เปิดงานใช่ไหมครับผมมหาฤกษ์มหาชัย ดวงเป็นคนดีนะครับ เก๋เป็นคนดีนะครับ ชัย
โย
ชัย
โย
อ่าขอหอยจ้อหน่อยครับ
นั่นมันโฆษณา
นั่นมันงานแต่งนะท่าน
ท่านคะท่านคะผิดงานค่ะผิดงาน อันนี้เปิดงานสินค้าค่ะท่าน
อ๋อสินค้าลืมไปครับ วันนี้งานยิ่งใหญ่มาก
ครับผม
ผมเอาพวกมาช่วยด้วยนะครับ
นี่ท่านเอาผู้มาจุดในงานนี้ด้วย
จ้ะ
อุ้ยได้ดูผู้ยิ่งใหญ่เว้ยได้ถ่ายรูปผู้
ยิ่งใหญ่เว้ย
มหาฤกษ์มหาชัยเอาท่าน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 
โย
ชัย
โย
ชัย
โย
เอาพูดจุดได้
จุดเลยว้าย
ได้ไหมได้ภาพไหม
ครับผู้ผู้จุดได้เลย
จุดแล้ว
จะอ่ะไหนอะผู้อะ
เปิดไปแล้ว
จุดตอนไหนอะ
เมื่อกี้นี่ไง เร็วมากเลยถ่ายไม่ทันนะเด็ก
โอ้ตลกพูด
ตายแล้วงานนี้จัดไปถึงใจวัยรุ่นเลยอ่ะ
ใจเย็นรีบรีบรีบเลยรีบเลย
นะคะ
ยัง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 ไม่นั่งอีกกับมึงอ่ะ
ทุกท่านนั่งก่อนสงบก่อน เดี๋ยวให้ท่านประธานโชว์ก่อนว่าวันนี้ท่านมีผลิตภัณฑ์อะไรมานำเสนอ
อะไร
นั่งก่อนสินั่งก่อน
นี่เป็นผลิตภัณฑ์ล่าสุด
เฮ้ย
เฮ้ย
แน่ปะ
แน่ครับ
นี่สินค้าเหรอ
สินค้าล่าสุด
มันดีตรงไหนเนี่ย
มันดีมากเลยครับเป็นเหล็กเหล็กน้ำพีสีปีกแมลงทับ
โอ้ย เหล็กน้ำพี
โหถ้าจะเด็ด
มาจากอารัญยิกเลยนะ
โอ้เหรอ
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาใช้เลเซอร์กันแล้วลุง
ใช่
เลเซอร์มันทันสมัยไปบ้านเราต้องแหนบอย่างเดียวครับ ถอนทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้นรับรองสะอาดครับ
อย่างนี้เอาข้าวเปลือกมันเหน็บออกก็ได้ปั๊บปั๊บปั๊บก็ได้ไม่ต้องใช้แหนบแล้ว
ไอ้เก่ากว่ากูอีกครับ
แล้วปิดอย่างนี้ไม่เอาไม่ซื้อไม่มี
ทีมเล่นเกมดีกว่า
เล่นเกมดีกว่าค่ะเล่นเกมดีกว่านะคะเชิญนั่งค่ะ
มีเกมอะไรอ่ะ
เอาเกมมาเลยค่ะ
เรามีเกมให้เล่นมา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  ขออาสาสมัครเลยละกันไหนๆก็โวยวายดีแล้วขอพี่สามคนนี่แหละมาลุกมาเล่นเกมกันนะพี่นะมีของรางวัลแจกเยอะเลยต้องบอกมามาโอเคมาเดี๋ยวเล่นเกม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นยังไงเป่าแป้งแล้วข้างในแป้งมีอะไรอ่ะ
มีเหรียญใครเจอเหรียญก่อนเป็นผู้ชนะ
โอ้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วได้อาบน้ำอีกแล้ว
ต้องบอกเลยคุณพี่คะคุณพี่จะไม่เสียใจเลยที่ต้องกลับไปอาบน้ำเพราะว่าวันนี้เรามีรางวัลใหญ่มาก
ถ้าพร้อมแล้วกันนับเลย
ถ้าพร้อมแล้วคิมนับเลยจ้ะ
โอเค
หนึ่ง สอง
ไป
สาม
เป่าเลย
เอาอีกไป
ใครเจอเหรียญก่อนอมได้เป็นผู้ชนะ เฮ้เฮ้พวกเราเชียร์หน่อยเฮ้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 
เอาไป
อายกกลับไปก่อน
กลับมาเลยกลับมาเลย
โอเค
แต่มากเจอแล้วผมเจอคนที่สอง
ผมเจอคนที่สามครับผมเจอคนแรกครับผม
เย้ เอาล่ะแล้วเราก็ได้ผู้ ชนะแล้ว
แต่ว่ามาให้รางวัลคนที่ได้ที่สุดท้ายก่อน
โอเคงั้นเราจะแจกรางวัลอันดับสามนะคะอันดับสามนี่ต้องบอกเลยว่ารางวัลก็ไม่ได้น้อยนะ เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากเป็นรางวัลเครื่องซักผ้า นี่คือเครื่องซักผ้าค่ะ โอ้การช็อตคุณยิ่งใหญ่มากถึงก็ต้องมีมโหรีลับเลยนะคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ขา
อะไร
เครื่องซักผ้า
จะบ้าหรือเครื่องซักผ้าแบบนี้
อ้าวคุณอย่าโวยวายอันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะอันนี้ถังซักน้ำหนักเจ็ดกิโลกรัมแต่มันไม่หยุดแต่เพียงเท่านั้นนวัตกรรมนี้คุณสามารถไปเพิ่มถังซักเองได้ที่บ้านถึงสิบห้ากิโลกรัมเพียงแยกชิ้นง่ายๆ
เอาไปเลยไปเลยตกใจด้วยนะ
ดีใจ
ดีใจด้วยนะ
อ้าวคุณคะรับไปอย่าอายค่ะอย่าอาย
เอาไปเลยเอาไปเลยยินดีด้วยยินดีเขาด้วย
เครื่องซักผ้าวินจ๊ะ
ผมได้ที่สองครับ
รางวัลที่สองนะคะ
ครับผม
เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ
เครื่องทำน้ำเอาแล้ว
นี่ ต้องบอกเลยว่าเครื่องทำน้ำอุ่นอันนี้ ปกติใช้อาบแล้วผิวจะแห้ง
ว้าว
แต่อันนี้อาบแล้วผิวชุ่มชื้น
ชุ่มชื้น
ต้องบอกเลยเพราะว่านี่คือเครื่องทำน้ำอุ่น
นี่นี่อะไร
เฮ้ยอันนี้คือเครื่องทำน้ำอุ่น
พี่พี่ ตกใจด้วยนะ ดีใจ ออกมาออกมาต้องออกมา
เอาไม่ใช่แบบนั้นค่ะ
ตะเกียงวิเศษ
เฮ้ยแลกกับเครื่องซักผ้าไหม มีแปลง
คุณคะรางวัลที่สองรางวัลที่สองว่าตื่นเต้นแล้ว โอ้โหรางวัลที่หนึ่งยิ่งใหญ่อลังการตื่นเต้นมากกว่าเดี๋ยวค่อยพลิกพอพลิกแล้วเดี๋ยวตื่นเต้น
ของของที่หนึ่งได้อะไรจ๊ะ
รางวัลชนะเลิศคือ
อะไรวะตั๊ก อะไรครับ
บัตรกำนัล
เฉียบเลย เฉียบบัตรกำนันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้อปปิ้งได้ที่ไหนเนี่ย
ฮะช้อปปิ้งช้อปปิ้งอะไรคะ
ที่ไหน
เอาบัตรกำนันก็เอาบัตรกำนันไปช้อปปิ้งที่ห้างไง
เฮ้ยคุณ คุณไปอยู่ไหนมา บัตรกำนัลก็บัตรกำนัลจะไปช้อปปิ้งอะไรอ่ะนี่อธิบายสิ
นี่กำนันกำนันกำนันนอหนู
โอ้ได้บัตรนี่ได้ไปเป็นกำนัน
โอ้โห ดูแลลูกบ้านสบายกันเลยงานนี้แหละ
ยิ่งใหญ่นะยิ่งใหญ่
โอ้ยเอาไม่เอาก็หรอกมาแจกอะไรกันอย่างนี้บ้า
นี่มันงานมั่วซั่วมากเลยเนี่ย
เออได้บัตรอะไรกันเนี่ยฮะไปไปไปเอาละของ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปรบกวนเอาของรางวัลไปด้วยนะนะพี่นะ
ถือไปให้หนักมือทำไมล่ะเนี่ยสามสี่ชิ้นเอาไปขายได้ถึงแปดสิบเปล่าก็ไม่รู้
เอ้า
บ้าปะเนี่ยถือไปกันหนัก
โอ้เสียเครดิตหมดเลย
สาบบินไปไปถึงอิตาลีเลยนะ